มีเงินอยู่แต่บ่มีปัญญาโทร เบิดเวลา คุณได้รับสิทธิ์เหมา 30 วัน วันละบาท แต่บ่ค่อยโทร เหมาวันละบาท เท่าไรแล้วเหรอ รถมาสองคันเหรอ ปิกอัพ ปิกอัพเบิด อ๋อ อ๋อเจ้าของสิไปก่อน บู ว่า เออ อืม บ่ รถเขาหลาย ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าคือเขาเข้าไปแต่เช้าก็อยู่อั่นบางปูคือเสียงช้ากว่าซั้นดอก รถไอ้หำเหรอ อืมๆ อืมอืมๆเออ รถสองคันมันก็ต้องไปก่อนเขาล่ะเนาะเจ้าของมาแต่เช้า สิมารอเขาน่ะเสร็จแล้วรอช่างรถ
เขาเสร็จยัง
รอช่าง
เย้จะได้ไปแล้ว
รอขึ้นตาชั่ง เย้ พู้นน่ะ
นี่มันมีสี่ตัว
ไส
สีเทานี่ไงสีเทาอีกตัวนึง
ข้อยเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้ตั่วโทรศัพท์ข้อยบ่มีผู้ใดเข้ามา
แม่อย่าไปใกล้มันมันจะหนีแบบ
มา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 นี่มา เร็วๆมานี่เร็ว มานี่ก่อนมา มานี่เร็ว เร็วมานี่ก่อน มานี่เร็ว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 มานี่เร็วหิวเหรอ หิวหรือเปล่าหิวไหม หิวไหม หิวไหมหิวไหม หิวอ่ะ จะกินอะไรแล้วเปล่าเบิ่งดูเห็บติดหูแหมมานี่เราจะดึงออกให้มา หอมมันดึงเห็บออกอยู่หูมันน่ะ หูหมา เห็บ มานี่เลยมา มานี่เลยลูกมา ตัวนั้นยังหลายค่ะตัวผู้อะ
นั่นเห็นพ่อมันนั่น
พอมันน่ะ ใส่ ผู้ใดอีกนี่ฮะ
ของแหละ
ของหอมเหรออีหยังอ่ะ ฟรีเหรอ
13 บาท
ไม่บรรทัดนี่นาสั่งก็บอกว่าจะให้ไปซื้ออยู่พูน
มันอันนี้
อืม บ่รับดอก เวลาเราไลฟ์สดนี่โทรโทร หมากเบอร์รี่ ฮะ หมากเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ดูดิ